พระนารายณ์ท้าวสักกะเทวราช พรหมาธิราชเจ้า ท่านท้าวมาตุรี ท่านท้าววรีวราช สหัสนายไตรตรึงอัญเชิญถึง ท่านท้าวมหาพรหมท้าวกบิลพรหมและพระพรหมผู้ที่เหมาะสมกับงานพิธีนอกจากนี้ก็ยังมี เหล่าอมรินทร์อินทรา สมเด็จพระแม่อุมาเทวี พระนางรัศมี พระนางสุรัสวดี แล้วยังมีเทพอรชุนผู้ประกอบด้วยบุญญฤทธิ์อีกทั้งพระอาทิตย์และพระจันทร์เชิญมาด้วยเหล่าเทเวศเทวา ขอจงมาประชุมกันในวันนี้ ลำดับต่อจากนี้ข้าพระเจ้าจะขออัญเชิญ องค์ประธานทั้งหลาย ข้าพระเจ้าจะขออัญเชิญ พระฤาษีชีไพรที่ได้บำเพ็ญพรตอยู่ตามเทือกเขาและถ้ำไม่กำหนด ตั้งแต่พระฤาษีบรมโกศฤาษีนารอดฤาษีนารายณ์ฤาษีกรยโกฏฤาษีโพธิสัตว์ฤาษีโคดมฤาษีโคบุตรฤาษีหน้าวัวฤาษีตาไฟ จตุทิพยเนตรเกตโกมุตสัตตบุตรสัตตบงทั่วกระทั่งพระฤาษีพิลาพิลอดยอดตำรับ และเพชรฉรูกันปัญญาสดและไกรสอนข้าพระเจ้าขออัญเชิญทั้งร้อยแปดพระองค์ที่ทรงศีลสังวรทั้งหมด ที่ทรงพจน์พรหมจรรย์อาศัยอยู่ทุกถิ่นสถานป่าหิมพานต์เขาไกรราชสัตตบงกฎ ขออัญเชิญท่านทั้งหมด เชิญเสด็จมาประสิทธิ์ประสาทพรให้กับนายพงพันธ์กองกันภัย นางสาววนัดดา วิจิตรโชติบ้านเลขที่ แปดสิบห้า ขอจงสมปรารถนาตามที่ปู่ฤาษีเชิญมาเป็นองค์ประธานในวันนี้ ขออัญเชิญองค์เทพพระฤาษีผู้ที่แก่ชรามาไม่ไหว มาไม่ทันต่อเหตุการณ์ ข้าพระเจ้าขออัญเชิญท่านให้ใช้ในการปฏิหารอิทธิฤทธิ์สำรวมจิตย่อย่นหนทางมา เพื่อจะได้ให้ทันเวลา เมื่อมาพร้อมหน้ากันแล้วก็ขอให้ช่วย อวยพรเพิ่มบารมี ผู้ที่อยู่ในที่นี้จงยกมือพนม นอบนบจบถึงหัว เพื่อจะได้รับยันไว้ป้องกันตัวตลอดไป พนมมืออธิษฐาน ขอสิ่งอันเป็นประสงค์สิ่งใดที่มั่นคงและยืนยงที่อยากได้ ให้กราบไหว้และบูชา เชิญประทานพรให้ล้ำเลิศ ณ บัดนี้เถิด ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดทิพยญาณประทานพร ณ บัดนี้ สาธุสาธุสาธุอัคคีพาหูปุพผัง อหังทัตตวา แห่งวิญญาณบุปชนต้นตระกูลอภิปูชยามิ ข้าแต่เจ้าที่ทั้งหลาย เป็นหญิงก็ดี เป็นชายก็ดี เป็นเด็กก็ดี เป็นผู้ใหญ่ก็ดี ที่ข้าพเจ้ารู้จักนามก็ดี ไม่รู้จักนามก็ดี ที่เป็นเจ้าที่ดูแลรักษาสถานที่แห่งนี้ ณ บัดนี้ทางเจ้าของบ้านได้มีความกตัญญูตอบสนอง ตั้งศาลให้ท่านอยู่อาศัยจึงขออัญเชิญ